สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ เช้าวันเสาร์ค่ะสายๆแล้วนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ น้ำมีมีดหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อรุ่งและหลวงพ่อกวยมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ มีดยุบต้นๆนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีดยุบต้นๆเนาะมีด ที่สมัยก่อนเนาะยัง เทคโนโลยีนะคะ ทุกท่านยังไม่ทันสมัยเนาะก็จะมีรูปลักษณ์ออกมาแบบชาวบ้านชาวบ้านนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ น้ำจะให้ดูเล่มที่หนึ่งนะคะ ทุกท่านนะคะ ด้ามรวมฝัก 15 นิ้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ด้ามแกะสลักนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ แกะสลักที่เป็นลวดลายเนาะนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะ ทองเหลืองนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ ฝักก็จะเป็นรอยจานนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ เป็นรอยจานเนาะสมัยก่อนก็ จะทำขึ้นมาง่าย ๆนะคะ ทุกท่านอาจจะไม่สวยงาม แต่เป็นมีดชาวบ้านชาวบ้านนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ เรามารับชมข้างในนะคะนะคะ เป็นรอยลงคาถาอาคมไว้นะคะ รอยจานนะคะ ทุกท่านนะคะ หลวงพ่อปลุกเสกนะคะ มีดเล่มนี้ก็จะเป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นโพสมัยก่อนนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นโพสมัยก่อนเนาะนะคะ เป็นโพยุคต้นๆเลยนะคะ ใบมีดก็จะเป็นมีดที่ เป็นเหล็กที่ดีนะคะ ทุกท่านเป็นเหล็กที่แต่ว่าไม่เป็นสนิมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ รอยลงพระคาถาอาคมไว้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ สมัยก่อนอาจจะ เครื่องไม้เครื่องมืออาจจะไม่ทันสมัยนะคะ อาจจะไม่มีแบบ รอย นี้จะใช้มือที่รอยเซาะรอยตอกอะเนาะร่องเลือดนี่ค่ะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ลวดลายก็จะเป็นลายแบบชาวบ้านชาวบ้านนะคะ ช่างชาวบ้านธรรมดาที่มาทำที่วัดนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ รอยลงพระคาถารอยจานไว้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ หลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมเป็นมีดยุบต้นๆสวยงามมากๆเลยนะคะ เหล็กก็จะเป็นเหล็ก เนื้อดีมากๆเลยค่ะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สมัยก่อนก็จะหล่อหลอมมาเป็นมีดได้ก็คือจะมีเหล็กที่ มีพุทธคุณในตัวแล้วก็เหล็กศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทุกท่านมารวมนะคะ เอามาตีรวมเป็นใบมีดหล่อหลอมเป็นใบมีดนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ทุกท่านท่านใดดูมีดไม่เป็นหรือว่า ดูแบบ ยุบต้นๆไว้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นยุบต้นๆเนาะนะคะ ดูง่ายนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ด้ามรวมฝัก 18 นิ้วนะคะ ทุกท่านเฉพาะใบ ก็ 11 นิ้วนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ รูปลักษณ์ที่ชาวบ้านทำออกมาก็คือแบบเป็นมีดชาวบ้านชาวบ้านจริงๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นด้ามก็จะเป็น พระพิฆเนศนะคะ ปางพระพิฆเนศนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยเป็นด้ามแกะสลักนะคะ เป็นลวดลายออกมาสวยงามแต่เป็นมีดชาวบ้านนะคะ ทุกท่านเป็นมีดชาวบ้านยุคต้นๆนะคะ นี่ค่ะสวยงามมากๆเลยยันตีแล้วก็เป็น ลายหน้าเกี้ยวนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะคือเก่าแก่มากๆเลยดูด้วยตาเปล่าได้เลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นะโมพุทธายะก็ยันตรีนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะเป็นนาคสมพงษ์นาคเกี้ยวนาคสมพงษ์นั่นเองนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะใช้มือนะคะสมัยก่อนก็ จะใช้ มือเซาะมือสิวสวรรค์นะคะ ทุกท่านค่อยเซาะค่อยตอกเนาะนะคะลงพระคาถาอาคมนะคะรอยยันนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ รอยยันตรีนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะคือปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคุณไสยมนต์ดำคนโดนของนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ พกไปตาไปไหนมาไหนนะคะ ทุกท่านนะคะสมัยก่อนก็คุณตาคุณยายบรรพบุรุษของเราก็จะ ไปไร่ไปนาไปป่าไปเขาก็จะ เอาไปตลอดนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะเขาจะเอาไปเพราะว่ามีดเป็นมีดที่ศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ลงพระคาถาอาคมไว้นะคะป้องกันภัยต่างๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เรามารับชมมีดหลวงพ่อกวยเนาะด้ามรวมฝัก17นิ้วครึ่งเฉพาะใบ12นิ้วนะคะทุกท่านเป็นมีดหลวงพ่อกวยนะคะ อันนี้ก็จะยุบต้นๆเช่นกันเพราะว่า ฝักออกมาก็จะรูปลักษณ์แบบนี้นะคะทุกท่านถ้าเป็นทุกวันนี้ถ้าสมัยนี้นะคะทุกท่านจะยุบกลางๆเขาจะไม่ ด้ามเขาฝักเขาจะไม่เป็นแบบนี้นะคะจะออกมาแบบรูปลักษณ์แบบสวยงามมากๆเลยนะคะทุกท่านแต่นี้เป็นมีดชาวบ้านชาวบ้านก็ เป็นช่างชาวบ้านนะคะทุกท่านเป็นช่างที่วัดนะคะ เป็นช่างทำมีดที่วัดเป็นช่างชาวบ้านนะคะทุกท่านนะคะเทคโนโลยียังไม่ทันสมัยเนาะทำออกมาแบบ ชาวบ้านคิดค้นได้เองนะคะทุกท่านเลยค่ะ ยันตรีลอยนะโมพุทธายะนะคะหน้าเกี้ยวนะคะทุกท่านเลยค่ะเป็นมีดหลวงพ่อกวยนะคะเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดิมนะคะทุกท่านเลยค่ะ สวยงามศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยสันมีดก็จะหนานะคะ เพราะว่าใบมีดก็จะหนาสันเขาก็จะใหญ่นะคะทุกท่านเพราะว่า เป็นมีดควานช้างนะคะทุกท่านของหลวงพ่อเดิมและหลวงพ่อกวยนะคะทุกท่านเลยค่ะ น้ำเอามาลงให้คลิปนี้ก็คือเป็นมีดควานช้างนะคะทุกท่านค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังเป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อเดิมนะคะทุกท่านนะคะเป็นลายหน้าเกี้ยวหน้าเมตตานะคะ เมตตามหานิยมนะคะทุกท่านทำมาหากินขึ้นการค้าการขายมีบริษัทมีออฟฟิศเป็นของเจ้าของนะคะทุกท่านเลยค่ะ ก็จะบูชาไปไว้ติดร้านติดบ้านเนาะหรือว่าเป็น บูชาไปไว้ที่บ้านก็ได้ค่ะบางครั้งก็อาจจะมีอะไรมารบกวนสิ่งที่ไม่ดีเนาะเรา บูชาท่านไปปกปักรักษาฝากตัวเป็นศิษย์เป็นลูกเป็นหลานของท่านนะคะท่านจะได้คุ้มครองรักสมรักษาค่ะ อันนี้เรามารับชมมีดเล่มที่4นะคะอันนี้ก็จะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะคะทุกท่านนะคะ เป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องของหลวงพ่อเดิมเนาะเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะคะทุกท่านเลยค่ะ เป็น ลูกพี่ลูกน้องเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกับหลวงพ่อเดิมนะคะ หลวงพ่อรุ่งนะคะ วัดหนองสีนวลนะคะ ทุกท่าน ท่านใดแวะไปผ่านไปนะคะ ทุกท่านนะคะเข้าไปกราบหลวงพ่อนะคะ ห่างจากวัดหลวงพ่อเดิม ประมาณ10กว่ากิโลนะคะ น้ำได้ไปบ่อยนะคะ ทุกท่านน้ำได้มีโอกาสไปกราบท่านบ่อยนะคะ ด้ามรวมฝัก16นิ้วครึ่งนะคะ ทุกท่าน เฉพาะใบก็10นิ้วเนาะเนี่ยค่ะรอยฝังกระตุกกุดไว้ด้วยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดยุคต้นๆจริงๆเลยมีดเก่านะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ทรงชายธงเนาะนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิม เป็นมีดควานช้างนะคะ เสมาเปลวเพลิงนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดควานช้างหลวงพ่อเดิมนะคะ นะคะ สวยงามมากๆเลย ใบมีดก็จะหนาสมัยก่อนนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดสมัยก่อนนี้ก็คือเหล็กดีมากๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นคราบไคลแต่ไม่ใช่สนิมนะคะ ทุกท่านคือเก่าเก็บนั่นเองนะคะ เก่าเก็บนั่นเองบรรพบุรุษของท่านใช้มาตอนนี้ก็ตกมาเป็นสมบัติของลูกของหลานเนาะนะคะ ที่น้ำบูชามานี้นะคะเนี่ยค่ะ รอยฝังตะกรุดนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เดิมๆทุกอย่างเลยนะคะนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ มีดของหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านวัดหนองสีนวลเนาะนะคะ ได้ น้ำได้ไปกราบท่านบ่อยนะคะ ทุกท่านท่านใดผ่านไปทางวัด ทางนครสวรรค์ วัดหนองโพหรือวัดหนองสีนวลนะคะ ทุกท่านอยู่ไม่ไกลกันนะคะ ทุกท่านมีโอกาสก็เข้าไปกราบท่านนะคะ ฝากตัวเป็นศิษย์เป็นลูกเป็นหลานหลวงพ่อนะคะ ท่านจะได้ปกปักคุ้มครองรักษาเนาะไปไหนมาไหนให้รอดปลอดภัยแคล้วคลาดนะคะ ทุกท่าน สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านแล้วก็มีแต่ความสุขความเจริญโชคดีทุกๆเรื่องนะคะ สาธุ สุดท้ายนี้น้ำขอกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ